อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อย่าตกใจหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่วันนี้จะมาสอนแต่งตานะคะ คือจะเป็นแนวแบบว่าออก ความจริงมันออก เขียวๆ เหลือบทอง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  smoky eye เหลืองเขียวนิดนึง คือว่า ลุคนี้เราแต่งไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวได้ ไปกินงานได้อะไรได้นะคะ สวยๆ ตัวแรกเลยเดี๋ยว ตัวแรกเลยก็คือ อันนี้นะคะ Chanel เป็น อายแชโดว์สีออกโอนตินหน่อยนึง นะคะ เขียนเบาๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราจะเห็นบล็อกตัวเอใช่ไหม ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นให้มันเป็น เป็นเงาม่านตาของเรานะคะ เริ่มเริ่มเห็นได้นิดนึงแล้วนะ โอเค จากนั้นก็ อันนี้เป็นเบสของ เบสครีมอายแชโดว์ของอะไรแล้วอ่ะ เนี่ย วัสันก็มีขาย คือพี่ซ่าพยายามที่จะใช้เครื่องสำอางที่มัน น้องๆหาได้ง่ายๆด้วย ทาเข้าไปเลยค่ะ นี่มันออกสีทองทองหน่อยนะ แล้วทีนี้ ก็ทาอายแชโดว์ อันนี้เป็นเซตของ ที่กิน อันนี้นะคะ มีขายแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวจะทาสี สีนี้นะคะ สีเนี่ยสีทองทอง ทองทอง ทองเหลือบทอง คือว่าจริงๆน้องๆไม่ต้องซื้อยี่ห้อของแบรนด์อะไรก็ได้ พี่ต้าอยากสอนให้น้องๆอ่ะ แต่งโดยที่ว่า รู้จักเลือกแต่งสีเองอะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อยี่ห้อเดียวกันอะไรกันเป๊ะไม่ต้องเพราะว่าบางคน ก็ไม่รู้ซื้อไปซื้อเขาอย่างไรก็เอาอะไรที่มันคล้ายๆกันก็ได้นะ อันนี้เป็นสี ทองทอง ทองเข้มหน่อยเหลือบเขียวๆหน่อย ทองเข้ม คือพยายามสอนแบบง่ายๆนะ เพราะว่า ถ้าสอนแบบขั้นตอนยากเดี๋ยวก็จะ งงกัน อืม หลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้อายแชโดว์ของ Bobbi Brown Bobbi Brown สีมันจะ จางเข้มๆหน่อยนึง จิกตรง หางตา นิดๆหน่อยๆ นี่แต่งแบบไม่ดูกระจกเลยนะเนี่ย ดูกล้อง ไอโฟน คล้ายๆกันเลยใช่ปะ แล้วก็ทีนี้ไล่ไล่ตรงข้างล่างหน่อย เสร็จแล้วนะ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมเจ้าเก่าใช้มาไม่รู้กี่อันแล้วใช้ดีมาก เจลไลเนอร์ของ Intuit ก็เขียน แล้วก็เขียนข้างในตาดำเราหน่อย จิกหางตานิดนึง นะคะ คล้ายๆละ จากนั้น เอาสีเหลือง เอาสีทองที่มันสว่างขึ้นหน่อยนึงอะนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่มันสว่างขึ้นหน่อยนึง จิกหัวตานิดนึง หัวตาหน่อยนึงนะ ทำให้เท่ากัน เอาให้เท่ากัน ก็เริ่มสว่างหน่อยนึงนะ ทีนี้เอาสีขาวๆ อายแชโดว์ขาวๆเนี่ย ไล่ตรงนี้หน่อยนึง ให้มันดูเหมือนกับว่าเออมีมิติโด่งๆ จากนั้นปัดมาสคาร่า อ่า ดัดขนตาก่อน เดี๋ยวอันนี้ต้องขอดูกระจกกันนะ โอ้ย ห้านาทีกว่าละ เอาปัดมาสคาร่า ด้านล่างด้วยนะ โอ้ยเลอะนิดนึงแล้วอะ รีบเกิน อ่าก็ทีนี้ติดขนตากันจ้ะ ขนตารุ่นไหนก็ได้ที่ชอบแล้วแต่ ใช่ นี่แหละนะ โอเค คล้ายๆกันเลยนะ เอาสีน้ำตาล สีน้ำตาลเมื่อกี้หน่อยนึง โอเค เรียบร้อย ง่ายมาก แค่นี้เองนะ ก็แต่งให้สองตา แล้วก็ทีนี้ปัดแก้มก็ออก โทนสีพีช ทาปากก็ออกส้มๆพีชๆแดงหรือแล้วแต่ที่ชอบ ก็โอเคสวย ไปงานแต่งงานไปไหนไปเที่ยว ไปอะไรได้แล้ว โอเค ลุคนี้ นะคะ เดี๋ยวดูชัดๆ อืม น้ำมูกไหลเป็นภูมิแพ้ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีก บ๊ายบาย